ว่ากันด้วยเรื่องราวของกุนซือดีๆดังๆทั้งหลายแหละคนนั้นปรัชญาทำทีมแม่งยังชัดคนนี้แก้เกมแม่งอย่างเหนือส่วนคนโน้นก็มี passion ร่วมกับทีมโดดเด่นซะเหลือเกิน blah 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 ว่ากันไปแต่มันจะมีอยู่หนึ่งคนครับที่มีแม่งครบทุกสิ่งอย่างในคนเดียวแล้วก็เปรียบเสมือนสีสันในความทรงจำของแฟนสิงห์บลูทั้งหลายที่ทันยุคของเขาอยู่ไม่น้อยสวัสดีครับผมเอ็ม Offsideblue กับหัวข้อ 10 อันดับมึงนี่มันมูรินโญ่ที่เชลซีชัดๆเทปนี้นะครับด้วยรักและคิดถึงเพราะเขาคือที่สุดของกุนซือ number one คนโปรดของผมเองส่วนจะดูเดือดแค่ไหนเดี๋ยวรู้เลยก่อนจะแลบไหลลัวทั้ง 10 อันดับเกี่ยวกับความเป็นมูรินโญ่ที่เชลซีนั้นผมต้องขอเจิมทุกคนนะที่นี้ไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ของกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้ผมจะขอ scope วีรกรรมของพี่แกไว้ที่ช่วงเวลาที่เขาวิ่งเล่นไปมาอยู่ที่เชลซีทั้ง2รอบล้วนๆฉะนั้นแล้วอะไรที่มันแสบสันหลุดวงโคจรไปไกลกว่าช่วงที่บอกมาผมก็จะขอมองข้ามผ่านๆไปก่อนละกันไว้อนาคตอยากหยิบประวัติแกมาทำจริงจังเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีโอเคนะเข้าใจตรงกันนะอ่ะเริ่มอันดับที่ 10อยากใช้มูต้องไว้ใจมูในยุคที่เชลซีสนดึงมูรินโญ่มาคุมทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบแรกปี 2004-2005 หรือรอบ 2 2013-2014 ก็ต้องบอกกันตรงๆเลยว่าช่วงเวลานั้นนะแกแม่งฮอตจัดติดท็อปลมบนต่อเนื่องทั้งชื่อเสียงและผลงานยาวนานเป็นว่าเล่นจนสูงลิบซึ่งก็ด้วยความที่แกกำลังเนื้อหอมแถมการันตีความสำเร็จมากมายจับต้องได้ปี 2 ปีคือมีแน่สักถ้วยความสำเร็จเสิร์ฟถึงมือให้เจ้าของและแฟนบอลได้เชยชมในทุกที่ที่แกไปและก็นั่นแหละครับด้วยเหตุผลนี้เลยแกก็เลยมีอำนาจต่อรองแบบชัดเจนให้กับคนที่คิดจะดึงตัวแกไปใช้งาน <coughs> ก็ถ้าหมีอยากจะใช้มูหมีเองก็ต้องไว้ใจมูแบบขั้นสุดเพราะถ้าให้กูไปเป็นโค้ชเฉยๆกูไม่ไปมันต้องระดับตำแหน่งผู้จัดการทีมเท่านั้นไม่งั้นแม่งไม่จบสิทธิ์ในการจิ้มเลือกเสริมทัพเอ่ยสิทธิ์ในการจิ้มเลือกทีมงานสตาฟเอ่ยจัดการคุมทีมฝึกซ้อมแบบเบ็ดเสร็จไม่เว้นแม้กระทั่งสิทธิ์ขาดในการสัมภาษณ์รับมือสื่อก็ด้วยเช่นกัน blah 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 เท่านั้นแหละครับในเมื่อทุกอย่างอยู่ในกำมือดาวร้ายอย่างมูรินโญ่จัดเต็มไว้ใจอย่างสม่ำเสมออย่าไปขัดอย่าไปแทรกแซงให้วุ่นวายจนเกินเบอร์จบฤดูกาลมาเท่านั้นแหละมึงเอ้ยเดี๋ยวรู้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันดับที่ 9 การเล่นเขี้ยวลากดินสำหรับใครที่ทันเชลซีในยุคของน้าแกนะครับข้อนี้จะรู้ซึ้งและเข้าใจเป็นอย่างดีครับว่าภาพลักษณ์ตัวตนของเชลซีในสนามตอนนั้นขึ้นชื่อเรื่องการเล่นบอลสไตล์เขี้ยวลากดินงงยาวซะเหลือเกินคือเอาดีๆเกมรุกมันก็สำคัญแหละแต่การเล่นรับแม่งสำคัญกว่าทีมไหนอยากบ้าบุกยิงยับเป็นกอบเป็นกำต่อเกม 5-6 เม็ดก็แล้วแต่ส่วนจามูนั้นไซส์ส่วนใหญ่ปักหมุดหมายชื่นชอบเล่นบัตแล้วรอสวนก็มาดิว่าเกมรุกที่ดีอาจจะทำให้ฟุตบอลมันดูสนุกและสวยงามแต่เกมรับที่ดีสำหรับหมูมันจะช่วยเพิ่มโอกาสอย่างมั่นคงลายทางไปสู่การเป็นแชมป์จะบอลถ้วยจะบอลลีกแม่งเอาหมดยิ่งถ้าคู่แข่งลั่นพาได้เชลซีออกนำจนเข้าทางได้นะมึงเอ้ยงานผ้าป่าสามัคคีบัสสิงห์บลูขวางหน้าโกนี่ลอยมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำกันแบบนี้สำหรับแฟนเชลซีไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับแต่กับทีมตรงข้ามนี่บอกเลยโคตรอึดอัดเดือดดาลปนหงุดหงิดจนเสียทรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมที่เล่นในเดอะบิดด้วยนะโอ้โห เคี่ยวลากดินเก๋าเกมรู้เยอะรู้มากเล่นทุกเม็ดเก็บทุกดอกทุกเวลาจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบครบสูตรว้ามูรินโญ่นี้แม่ง train มาดีชิบหายเฮ้ยยิ่งคิดย้อนไปแล้วขนลุกเพราะสถิติช่วงนั้นแม่งโหดสัตว์ทั้งนั้นเลยอันดับที่ 8 ความมุ่งมั่นพยายามสูงท่ามกลางความหน้านิ่งยิ้มกุ้มกิ่มของชายผู้นี้นะครับบอกไว้เลยแม่งเปี่ยมล้นหมกมุ่นไปด้วยเรื่องของฟุตบอลอยู่เต็มหัวบ้าจัดคลั่งจริงทะเยอทะยานสูงไปหมดทุกเรื่องราวพูดง่ายๆก็ทำเมื่อใดแกได้ล็อกเป้าจะทำหรือเอาอะไรก็แล้วแต่แกก็จะกระเสือกกระสนสรรหาวิธีทำมันเพื่อให้ได้มาเอาให้สุดแต่อนิจจาก็ใช่ว่าจะสมหวังเสมอไปนะครับซึ่งแน่นอนจุดนี้บางทีมันก็ล้นทะลักเกินงามซะเหลือเกินผ่านพาให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตจนวุ่นวายไอตัวนั้นมูอยากได้กูจะเอากูจะเอาเกมนี้แพ้ไม่ได้นะไม่ชอบขี้หน้ามันห้ามสะดุดแพ้เชียวนะเด็กๆทั้งหลายมันก็เลยส่งผลทำให้จนถึงขั้นบ่อยครั้งแกก็โดนสกัดความมั่นหน้าด้วยการถูกแบนถูกปรับเสียหายจนยับเยิน <laughs> ทำกันขนาดนี้มันก็น่าจะดับซ่าแกได้บ้างแหละแต่ไม่ครับชายผู้นี้แม่งของจริงเป้าหมายมีไว้พุ่งชนฉีกแหวกหาเหลี่ยมหามุมมึงเป็นใครมาหยุดกูยกตัวอย่างเหตุการณ์สุดบ้าบอตีกันกับบาซ่าในเกม UCL จนโดนแบนในฤดูกาล 2004-2005 พอมาเจอบาเยิร์นต่อแกแม่งโดนแบนห้ามคุมทีมในสนามถึง2เกมติดได้งั้นกูจัดให้เกมแรกในบ้านงั้นกูแอบสื่อสารผ่าน small talk ส่วนเกมนอกบ้านนี่ลำบากหน่อยแกแม่งแฝงตัวไปอยู่ในตะกร้าซักผ้าจนเกือบตายหายใจไม่ค่อยออกโอ้โหสุดครับพี่ความทะเยอทะยานสูงบ้าบออะไรแบบนี้ต้องยกให้แกจริงๆไอชิบหายอันดับที่ 7 เฉียบคมและฉีกแหวกจุดนี้ต้องบอกเลยว่าแกมีรากฐานสะสมมาเนิ่นนานตั้งแต่ก่อนแกมาคุมเชลซีแหละครับคือแกเป็นคนที่มีมุมมองเฉียบคมมองอะไรทะลุปูโปงอย่างถ่องแท้รู้จุดแข็งรู้จุดอ่อนสิ่งต่างๆรอบตัวเป็นอย่างดีซึ่งจุดนี้มันเป็นอะไรที่เด็ดมากเลยนะเว้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักเตะในทีมที่แกดูแลตัวไหนคือเพชรแท้ตัวไหนคือตมเสียเวลาไม่เข้าแผนก็ตีได้ว่าถ้าตัวไหนแก request จิ้มเลือกมาด้วยตัวเองส่วนใหญ่แล้วตัวนั้นๆจะไม่ค่อยแป๊กครับจะเก่งช้าจะเก่งเร็วแม่งเก่งแน่นอนแต่อย่างไรก็ดีนอกจากมองว่านักเตะทั้งหลายนั้นเก่งยังไงและทีมขาดอะไรภาพรวมถึงจะดีแกก็ยังมองถึงจุดต่อยอดฉีกแหวกดัดแปลงพันธุกรรมนักเตะที่มีให้เป็นอาวุธที่เสริมคมและไม่แปลกตัวอย่างเช่นดับและล็อบเบนที่ถนัดขาที่ต่างกันถูกจับสลับตำแหน่งกันบุกเข้าทำบันเทิงจรวดมนุษย์กูดยอนเซนที่ทุนเดิมเซนบอลดีจากกองหน้าที่ลงไม่มีแกก็ดึงถอยต่ำมาเล่นกองกลางแทนเพราะมองว่านี่มันมาราโดน่าผมบอลกันชัดๆและไหนจะการที่โยกอัสปิลิกวยต้าและวิลเลียมกาลาดไปเล่นแบ็กซ้ายจนฟอร์มเทพแบกประคองทีมได้อย่างลงตัว blah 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 แม่อัจฉริยะซะจริงเลยปรบมือดีครับรออะไรอันดับที่ 6 ทีมตัวเองโคตรรักแน่นอนครับภายใต้การคุมทีมของโจเซ่ มูรินโญ่นั้นทุก moment ที่ร่วมฝ่าฟันกันมาแม่งมีแต่อะไรที่น่าจดจำบันเทิงหลายดีเต็มไปหมดไม่มีเหงา ในสนามเวลาชนะเขาพร้อมจะดีใจไปกับคุณเก็บทรงบ้างบ้าคลั่งบ้างแล้วแต่ moment ที่อยู่ตรงหน้ายากง่ายอีกเรื่องหนึ่งส่วนเวลาแพ้เขาก็จะเคียงข้างคุณเป็นปากเป็นเสียงออกตัวแทนคุณและยินดีประคับประคองให้เราทุกคนลุกขึ้นเชิดหน้า move on จากความผิดหวังอย่างไรก็ดีในทำนองเดียวกันครับนอกสนามกับหลายๆคนเขานั้นก็คือเพื่อนสนิทที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดีหรือแม้กระทั่งเสมือนเป็นพ่ออีกคนให้กับนักเตะที่เขาดูแลไปเลยก็ว่าได้ให้คำปรึกษาในทุกเรื่องราวใส่ใจเป็นพิเศษ blah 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 จึงอย่าแปลกใจทำไมนักเตะจึงเล่นเพื่อเขาเป็นบ้าเป็นหลังเพื่อเขารวมไปถึงแฟนบอลแบบเราๆที่ทันยุคนาแก่ก็ด้วยเช่นกันโคตรมันโคตรสะใจโดนแกตกแล้วตกอีกเป็นว่าเล่นอันดับที่ 5ทีมตรงข้ามโคตรเกลียดในเมื่อใช้ชีวิตแบบสุดตัวเพื่อฝั่งที่ตัวเองทำงานอยู่แบบบ้าคลั่งบ่อยครั้งเอฟเฟกต์ผลลัพธ์ที่ตามมาลายทางมาหาจ่ามูแกมันก็จะตึงๆหน่อยพอแกได้สะสมสร้างศัตรูเอาไว้เพียบกับแฟนบอลคู่แข่งก็มีกับนักเตะคู่แข่งก็ดีกับกรรมการกับนักข่าวทั้งในลีกและนอกลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไอ้ผู้จัดการทีมบางคนนี่ตัวดีเลยไฟหมดไม่สนลูกใครบนเสียยียวนกวนประสาททุกครั้งเวียนวนเมื่อพบเจอพูดง่ายๆเห็นภาพก็ถ้าใครลั่นแกว่งปากมาเปิดเจิมการคุมทีมสไตล์แกหรือถากถางแกว่งเหน็บแนมเชลซีจนเกินเบอร์หมูแม่งล็อกเป้าแขนฝังหุ่นเลยอ้าวอยากมันก็มาดิวะไม่มีใครบนโลกนี้ที่ด่ากูแล้วกูไม่ด่าคืนแต่ถามจริงเพื่อนน้อยศัตรูเยอะแบบนี้คุณพี่ไม่เหนื่อยบ้างหรือไงครับ <laughs> ก็ดูจากสีหน้าและการแสดงออกไม่ลดลาวาศอกของแกแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะกังวลอะไรเท่าไหร่ครับอย่างไรก็ดีวิถีนี้ของจ่ามูมันมีราคาที่ต้องจ่ายหนักกว่าที่คิดเอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่ทีมตรงข้ามหรอกครับที่กำหมัดโคตรเกลียดแกพอเห็นแบบนี้กับนักเตะทีมตัวเองหรือทีมงานบางคนก็เสมือนไม่ถูกใจการกระทำของแกหลายเรื่องอยู่ไม่น้อย และดูเหมือนว่าจะมีเยอะซะด้วยก็ถ้าในเมื่อมีไว้ไม่ค่อยได้ใช้สุดท้ายปลายทางก็ต้องมีสักคนที่แยกทางกันอยู่ดีอ่ะเฮ้ออันดับที่ 4 ส่งตรง passion ไปสู่ทีมแน่นอนครับว่าการมาของเสี่ยหมีเป็นที่เด่นชัดสว่างคาตาว่าเชลซีของพวกเรานั้นได้ก่อเกิดความหวังขึ้นอย่างชัดเจนแต่มันก็คงจะเป็นเพียงแค่ความหวังลมๆแล้งๆว่ามันคงจะดีและเราคงจะมีแชมป์ก็ถ้าในเวลานั้นเราไม่เคยได้รับการปลูกฝัง passion จิตวิญญาณตัวตนจากมูรินโญ่พูดก็พูดเถอะเอาแบบไม่โกหกตัวเองเต็มที่แค่สิงบอลถ้วยก็สุดตัวแล้วไหนการทำผลงานไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอยังทำไม่ได้เลยถุยชีวิตยิ่งแชมป์ลีกในตอนนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงพอแม่งห่างจากของเดิมที่ทำไว้ถึง50 ปีอะมึงจะให้เอาอะไรไปคิดไปฝันวะเฮ้ยไอ้พวกสิงห์บูมึงฟังนะและเชื่อนะก็ถ้าในเมื่อหมีให้สิทธิ์ขาดไฟเขียวผู้จัดการทีมไม่ติดขัดขนาดนี้หมูเองก็จัดเต็มปรับโฉมถ่ายโอนไอเดียแบบยกเครื่องตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนนักเตะในทีมทั้งหลายต่างหัวตั้งเรียงรายโดไม่รู้ล้มไปในทิศทางเดียวกันเป็นแถวฮั่นแน่ อะดรีนาลีนแม่งพุ่งพลาดพวกเราเชลซีอย่าไปหยองนับตั้งแต่นี้ทุกวินาทีนี้เราคือ Big Four ที่โผล่พรวดแหวกกลางดงทีมสีแดง big big แม่งเยอะแยะไม่ได้ถูกตาหน้าว่าเป็นทีมไม้ประดับที่ผ่านมาแล้วผ่านไปเล่นเพื่อสุขภาพและจบลงแชมเปี้ยนลีกได้ไปทุกปีทุกช่วงปีมีลุ้นทุกแชมป์ทุกถ้วยที่อยู่ตรงหน้าแล้วเรานั้นก็พร้อมจะปาดขวาแม่งมาให้หมดไม่สนหน้าอินหน้าพรมใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญเลยนะ combo มูกับหมีนี่แม่งร้ายกาจฮึกเหิมสุดตึงเปี้ยไม่มีการประนีประนอมรอเวลาหรือคุ้นเคยคุ้นชินจำยอมกับความพ่ายแพ้ใดๆทั้งสิ้นและก็นั่นแหละครับสิงห์บลูในมือของมูรินโญ่ที่ได้รับการปลุกเสก DNA ผู้ชนะตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาและตัวตนภาพจำทั้งหมดทั้งมวลนั้นยังคงค้างฝังลึกจวบจนถึงทุกวันนี้กันอยู่เลยอันดับที่ 3 จิตวิทยาสูงสำหรับหัวข้อนี้นะครับต้องบอกเลยวันนี้คือกุนซือที่ใช้จิตวิทยาในชีวิตประจำวันได้แผ่วพราวเป็นว่าเล่นว่ากันที่มุมมันๆก่อนละกันทุกครั้งสำหรับช่วงเวลา conference ก่อนเกมและหลังเกมสำหรับกุนซือคนอื่นมันก็อาจจะเป็นแค่เวทีอัปเดตให้ข่าวทั่วๆไปแต่สำหรับมูรินโญ่นั้นนะครับพื้นที่ช่วงเวลาณตรงนี้นี่มันคือเวทีเชือดเฉือนจิตวิทยาที่แท้ true โต้ตอบโยนความกดดันช่วยเหลือทีมสับขาหลอกดักคอเล่นแง่ปลุกปั่นกดดันคู่แข่งยันกรรมการ blah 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 เรียกได้ว่าบ่อยครั้งขนาดเกมการแข่งขันยังไม่ทันเริ่มความปลุกปั่นแต่ละดอกของแกนี่ก็สร้างสีสันให้ฝ่ายตรงข้ามต้องฉุกคิดนี่มึงจะมาไม้ไหนวะเนี่ยคิดเยอะระแวงไปก็ไม่ดีจะเดินหน้าสู้แบบใสๆตรงๆเลยก็ไม่ดีพูดไม่ออกบอกไม่ถูกสันดานมูนี่มันเหลี่ยมจัดซะเหลือเกินและที่ยิ่งไปกว่านั้นจากศัตรูที่เกลียดแกจนเข้าเส้นแกยังสามารถกิ้งก้างโทตรงเกลี้ยกล่อมจนเข้าทางให้มองข้ามความบาดหมางในอดีตแล้วโยกย้ายมาเล่นเป็นลูกทีมให้กับแก เย็ดเอาเรื่อง อันดับที่ 2 แสงโดยปกติแล้วเราทั้งหลายน่าจะคุ้นชินกับคนที่หิวแสงเป็นอย่างดีคนพวกนี้มักทำอะไรแปลกๆเพื่อให้ตัวเองได้มีซีนโดดเด่นเพื่อโผล่พรวดแบบที่ต้องการแล้วผ่านไปแต่กับมูรินโญ่นั้นมันก็จะต่างออกไปจากคนเหล่านั้นโดยสิ้นเชิงเยอะอยู่นั่นก็เพราะสำหรับจามูที่เคารพพูดถึงแสงนั้นของแกมีเติมตลอดไม่เคยขาดประดุจดังสว่างวาบตลอดเวลามีแสงพกพาเป็นของตัวเองพร้อมสาดส่องให้ทุกคนที่หิวกระหายอยากได้คอนเทนต์แฮะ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 เข้ามาสิ นี่มันผู้จัดการทีมแบบไหนวะเนี่ยทุกท่วงท่าทุกถ้อยคำทุกการเคลื่อนไหวแม่งเปี่ยมล้นลายทางไปด้วยความบันเทิงไม่พักเลยสะกดทุกสายตาจากทุกฝ่ายจนอยู่มือให้มากระจุกรวมอยู่ที่แกรัวๆสั่งได้ดังใจนึกทีมคู่แข่งแฟนบอลคู่แข่งผู้สื่อข่าวต่างๆ blah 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 ไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่ไม่แม้แต่จะคิดจะดูบอลเผลอๆก็เคยได้ยินชื่อแกวีรกรรมแกลอยมาแต่ไกลก่อนจะดูบอลหรือมีสักทีมประจำไว้ตามเชียร์โอ้โหแล้วคิดดูบ่อยครั้งนะมูแกมักชอบเอา combo กับไออันดับ3เรื่องจิตวิทยาซะด้วยนะทีนี้ก็มันบันเทิงจนหน้ามันไส้โยนความกดดันปลุกปั่นกันไปมาตูมตามไม่จบสิ้นสะใจชิบหายถึงตรงนี้นะครับแต่ยังไม่จบนะเฮ้ยยังเหลืออีกหนึ่งอันดับให้พูดถึงแฟนเชลซีทั้งหลายอยากมันก็มาดิวะพวกเราเชลซีไทย supporter หนึ่งเดียวในไทยที่ติดต่อกับทางสโมสร จัดหนักจัดเต็มเซิร์ฟกิจกรรมหลากหลายโดยแฟนเชลซีเพื่อแฟนเชลซีโดยเฉพาะเตะบอลทุกอังคารเพื่อสุขภาพย่านรังสิตสายไหมดอนเมืองและ meeting สุดมันสไตล์สิงแหกปากเชียร์บอลกันเย้ยวเย้ยวเอามันเอาสะใจคอเดียวกันและกันเองสนใจกิจกรรมไหนทักแชท Fanpage เชลซีไทยหรือ offsideblue มาหาผมได้เลยนะครับอ่ะเข้าเรื่องอันดับที่ 1 skill ปาก แล้วก็มาถึงที่สุดของน้าแกสำหรับผมต้องเป็นสิ่งนี้เท่านั้นครับจบๆไปนี่มันกุนซือหาเหวอะไรวะเนี่ยแม่งไม่เคยตายไม่เลยชิบหายเจอมาอะไรไปแกสวนได้หมดลุมขยี้อะไรมาแกรอโต้ตอบด้วยท่อนฮุกสวนตูมทีเดียวหายจุกอกน้ำตาตกในหงายหลังตึงเป็นแถวแถวแม่เจ้าปากคอไม่อย่างแซบแล้วเป็นการแซบที่ไม่ได้ดีแต่ปากไปวันๆซะด้วยนะซึ่งหนึ่งในประโยคปากดีประกาศศักดาอันเกรียวกราวของแกต่อหน้าผู้คนทั่วโลกที่เชลซีนั่นก็คือ I am a special one เนี่ยแหละครับไอ้บ้าเอ้ยนี่นะคิดก่อนพูดแล้วใช่ไหมเออดีครับทุกประโยคจากปากแกแกนี่คิดซะยิ่งกว่าคิดมาจากบ้านพอยกตัวอย่างอย่างเคสประโยคที่ลั่นไปนี้นอกจากจงใจปากดีเพื่อตอกหน้าขิงคู่แข่งแล้วมันก็ยังมีผสมผสานแอบแฝงเจตนารมณ์ระดมแสงและจิตวิทยาอยู่ในนั้นทัพเชลซีในมือของแกเวลานั้นกำลังถูกมองว่าใช้เงินฟาดซื้อความสำเร็จแบบฉีกแหวกทุกกฎเกณฑ์แถมไอ้ที่ซื้อมาหลายๆคนก็กำลังพบกับความกดดันต้องปรับตัวต่างลีกต่างทีมซื้อยับรวมๆกันแถมโชว์รวยซื้อแพงเป็นว่าเล่นมันไม่ง่ายเลยนะเฮ้ยถ้าเกิดจะโดนเพ่งเล็งโจมตีจากทุกฝ่ายจนกดดันและผ่านพาให้เล่นกันไม่ออกซึ่งนั่นแหละครับทีเด็ดที่แอบแฝงจาก skill ปากในครั้งนี้ยิงปืนนัดเดียวหาแดกได้หลายมุมขอแบกรับความกดดันไว้ที่บ่าตัวเองแบบเน้นๆไอ้ซาดรอเฮียและนี่แหละครับ Impact สุดยิ่งใหญ่ตกแฟนบอลเชลซีเลือดใหม่จำนวนไม่น้อยให้พากันตบเท้าก้าวเข้ามาในยุคแก อ่ะเฮือพูดไปแล้วยิ่งคิดถึงจบไปแล้วครับกับ 10 อันดับมึงนี่มันมูรินโญ่ที่เชลซีชัดๆคลิปนี้ด้วยรักและคิดถึงจากความทรงจำแฟนบอลตาดำๆที่โตมากับยุคทองของน้าแกก็หวังเล็กๆว่ามันจะทำให้แฟนบอลหลายๆคนได้หายคิดถึงหรือใครที่ดูน้าแกไม่ทันในยุคที่สุดกับเชลซีก็จะได้รู้ว่าแกยิ่งใหญ่ทะยานไกลมากแค่ไหนอยู่กับเชลซี 6 ฤดูกาลนิดๆคว้ารางวัลความสำเร็จไป 8 ถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์1สมัยลีกคัพ3สมัย FA คัพ1สมัยพรีเมียร์ลีก3สมัยโอ้ สุดจริงอะไรจริงครับพี่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประวัติศาสตร์ของเชลซีมาไกลได้ขนาดนี้เพราะมีแกอยู่ในนั้นอ่ะทางนี้ถ้าใครที่ดูจบแล้วคันปากอยากเมาส์มอยก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่านและตอบเองทุกเม้นแน่นอนยังไงก็ฝากสปอนเซอร์ทุกเจ้าของผมด้วยนะครับและกิจกรรมต่างๆของเชลซีไทยก็ด้วยเช่นกันส่วนท่านใดที่ชื่นชอบผลงานโม้เป็นเรื่องเป็นราวของช่องผมอย่าลืมไปไล่จิ้ม playlist ในช่องดูกันได้นะมีตั้งแต่ประวัตินักเตะเป็นตอนๆยันสรุปทั้งฤดูกาลแบบละเอียดยิบและคลิปสั้นต่างๆ blah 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 อีกมากมายสรรหาขุดมาโม้ยาวยันลูกบวชแน่นอนและสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีให้กับผมมาโดยตลอดแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เชลซีตัวจริงต้องไม่พลาดติดตามคอนเทนต์ทั้งในและนอกสนามอีกมากมายได้ที่ช่อง offsideblue ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ